เฮี้ยนไม่เลิกคอหวยติดใจให้เป๊ะแห่ส่องเลขเด็ดหลักกิโล สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คอหวยที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ แห่ขอโชคขอลาภหลักกิโลเฮี้ยนอีกแล้วนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานี่เฮงกันทั่วหน้านะคะ ไปกันเลยค่ะที่หลักกิโลเฮี้ยนนะคะ อยู่ที่ถนนสายศรีขอรภูมิรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นหลักกิโลเมตรที่ 27 นะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ได้มีหญิงสาวรายหนึ่งอยู่แถวอำเภอรัตนบุรีได้นำเลขไปเสี่ยงโชคจนได้รับเงิน ถูกหวยไปกว่า 400,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านลือกันไปต่างๆนานานะคะ แล้วก็แห่กันมาขอเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีคนถูกหลักพันยันหลักแสนหลายคนนะคะ โดยมีชาวบ้านรายหนึ่งนะคะ ชื่อนางน้อยนะคะ อายุ 45 ปีนะคะ บอกว่าได้เดินทางมาจุดธูปขอหวยที่หลักกิโลเมตร ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โดยงวดที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอก็ถูกหวยนะคะ แต่ว่าได้ไม่มากนะคะ แต่มีชาวบ้านหลายคนในละแวกนั้นถูกกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่อยากเปิดเผย พอตัวเลขดังไปเจ้ามือจะไม่รับเขาจะอั้นบอกว่าอย่างนั้นนะคะทำให้ทุกคนที่ซื้อหมดอารมณ์นะคะ ถ้าเจ้ามืออั้นนะคะ ส่วนลอตเตอรี่ก็ซื้อเช่นเดียวกันนะคะ เลขไหนสวยก็หนีบเอาไว้เก็งกำไรนะคะ ซึ่งเธอบอกว่ายุคโควิดแบบนี้นะคะ ชาวบ้านต่างต้องพึ่งโชคลาภกันแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีที่ค้าขายนะคะ ไปค้าขายไม่ได้นะคะ ทำอะไรก็เจ๊งนะคะ เธอบอกอย่างนั้นนะคะ ลูกหลานก็ต้องเรียนหนังสือก็ต้องกินต้องใช้ เพราะฉะนั้นที่พึ่งของคนจนก็คือหวยนะคะ เธอบอกอย่างนี้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ มีชายสูงอายุนะคะ เดินทางมาขอเลขเด็ดที่หลักกิโลเช่นเดียวกันนะคะ เขามองเห็นนี่เลยนะคะ จุดธูปแล้วมองเห็น 37 บ้างนะคะ บางคนก็มองเห็น 35 บ้างนะคะ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนะคะ มีพ่อค้าแม่ค้ามายืนรอขายลอตเตอรี่กันอย่างคึกคักเลยนะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะ ชาวบ้านนี่จับจองเรียบร้อยแล้วนะคะ คือที่เขาซื้อกันเยอะๆนะคะ คือ 027 27 37 02 70 แล้วก็ 35 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ มากันอย่างคึกคักเลยนะคะ ยังกับงานบุญนะคะ แต่ที่ไหนได้มาขอเลขเด็ดขอหวยจากหลักกิโลเฮี้ยนนะคะ สวัสดีค่ะ